สวัสดีจ้าพี่น้อง ยายท่งสิมาอัปเดตเรื่องน้ำเนาะจ้ะเนาะ หลังจากน้ำท่วมเข้าไปถึงหน้าบ้านยายท่งเนาะ แต่ขณะนี้เขาก็จะลดลงแล้วจ้ะ ใกล้จะลงสภาพเดิมแล้วจ้ะ การที่บ่ท่วมหน้าบ้านนะจ้ะ แห้งแล้วจ้า ตอนน้ำเพิ่นมาเพิ่นก็สิเต็มพื้นที่แล้วจ้ะ นี่เต็มเบิดนี่แล้วจ้ะ ท่วมหมดจ้ะ ทางถนนหมู่นี้บ่มีเลยจ้ะ ท่วมเป็นทะเลสาบเลยจ้ะ แต่ขณะนี้เพิ่นแห้ง เพิ่นเริ่มสิปรับสภาพเดิมจ้ะ แต่ทางทุ่งก็ยังเต็มคือเก่าเนาะจ้ะพี่น้อง บัดนี้ยายท่งก็สิพามาเบิ่งจ้ะ ในทุ่งนา ความเสียหายจ้ะ แต่เพิ่นบ่ทันลดจ้ะ แต่สำหรับอยู่ในหมู่บ้านเพิ่นก็ลดหมดแล้วจ้ะ บ้านผู้ใดที่น้ำท่วมก็เริ่มสิเข้าไปอยู่ได้แล้วจ้ะ ทำความสะอาดจัดสถานที่เริ่มเข้าไปอยู่ได้คือเก่าแล้วเนาะจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวยายท่งสิพาไปเบิ่งจ้ะ ตอนมันท่วมเนาะจ้ะเนาะ นำหมู่นี้ก็บ่มีหยังแล้วจ้ะ มีแต่น้ำจ้ะ เป็นทะเลไปเลยจนถึงหน้าบ้านยายท่งแล้วจ้ะ จ้า มาเบิ่งสภาพนำกันเนาะจ้ะเนาะ สภาพของหลังจากน้ำท่วมเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ นำหมู่นี้ก็ท่วมหมดแล้วจ้ะ นี่เพิ่นก็ลดลงละ ลดลงละจ้ะ แต่น้ำก็ลด เริ่มลดแล้ว แต่ว่าความเสียหาย มันเอากลับคืนมาบ่ได้ละจ้ะ แต่เฮ็ดจั่งใดเนาะจ้ะเนาะ ภัยจากธรรมชาติจ้ะ มันก็ย่อมมีเสมอละ อยู่กันเป็น 10 กว่าปีแล้วบ่จ้ะ บ่ทันได้เคยเจอเนาะ สำหรับบ้านนี่ แต่เพิ่งจะมาถึงปีนี้ล่ะจ้ะ <laughs> เพราะว่าน้ำมันหลายเกินประมาณจ้ะพี่น้อง นี่สภาพจ้ะ ตอนเพิ่นท่วมเนาะ ตอนน้ำหลายๆ น่ะ นำหมู่นี้บ่มีดอกจ้า ระยะการท่วมความสูงของน้ำ ความสูงของน้ำ เห็นกั้นสังกะสีตัวนั้นบ่จ้า นั่นจ้ะ ที่เพิ่นห้อยเพิ่นแช่น้ำเนาะพี่น้องนะ มันจะสูงถึงขนาดนั้นละจ้ะ ความสูงของน้ำ แต่เขาก็ลดลงไปเยอะแล้วล่ะจ้ะนี่ ถึงเหลือประมาณส่ำนี้เนาะจ้ะเนาะ จากความสูงของน้ำ จะท่วมหมดจ้ะ ตรงนี้ก็เล้าไก่เพิ่นเนาะจ้ะเนาะพี่น้อง ฟังคลื่นเด้อพี่น้อง ลมมันจะแฮงมาก ลมแรงมากเลยจ้ะพี่น้อง มาสิไป สำหรับบ้านหลังนั้นเพิ่นก็ท่วมเนาะจ้ะ อยู่บ่ได้ แต่เพิ่นก็กลับสภาพเดิมแล้วจ้ะ ทำความสะอาดเข้ามาอยู่ได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วจ้ะ นี่จ้ะบรรยากาศข้างนอกเนาะ ลมแฮงจ้ะพี่น้อง อากาศกำลังดีจ้ะ ความหนาวความเย็นกำลังจะมาจ้ะ เบิ่งจ้ะ ยังเป็นทะเลอยู่คือเก่าล่ะจ้ะ สภาพเป็นทะเลสาบเหมือนเดิมจ้ะพี่น้อง เฮ็ดจั่งใดเนาะจ้ะเนาะ คนเฮาก็ต้อง ชีวิตไม่สิ้นก็ต้องดิ้นกันต่อไปเนาะ ภัยธรรมชาติไม่มีใครหลีกเลี่ยงได้จ้า มันก็โดน โดนจนทั่วหน้าละจ้า ประเทศเฮาปีนี้ มันบ่แม่นแต่แค่นี้เนาะจ้ะเนาะ ทั่วประเทศก็ว่าได้เนาะจ้ะ ผู้เพิ่นเดือดร้อนหลายกว่าเฮาก็มีจ้า เบิ่งจ้ะพี่น้อง ยายท่งก็สิมาอัปเดตให้เบิ่งจ้ะ น้ำจ้ะ ถนนหนทางก็กำลังสิสัญจรได้ปกติเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ แต่ว่าทางท่งเฮาก็ต้องใช้เวลาไปอีกหลายเดือนอยู่จ้ะ ก่อนเขาจะแห้งหมดเนาะ นานละจ้ะ ก็กะบ่ได้ละ มันจะเดือนหรือ 2 เดือนก็ยังบ่ฮู้เนาะ ก่อนที่สิเห็นงานนาเนาะจ้ะ ขณะนี้งานนาเฮายังบ่ทันได้เห็นอยู่ ยังลึกอยู่คือเก่าอยู่จ้ะ น้ำยังหลายอยู่คือเก่าจ้ะ สำหรับกลางท่งเนาะ แต่สภาพในหมู่บ้านก็กลับสภาพเดิมแล้วล่ะจ้ะพี่น้อง จ้า ยายท่งก็พาย่างชมบรรยากาศเล็กๆ น้อยๆ ส่ำนี้ไปก่อนเนาะจ้ะเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อนจ้า คลิปหน้ามาพ้อกันใหม่เด้อจ้าเด้อ อย่าลืมยายท่งจ้า ห่างหายไปโดน โดนๆ จ้า เฮาจะได้ลงคลิปเทื่อหนึ่งจ้า จั่งใดก็อย่าลืมจ้า ให้กำลังใจ เป็นกำลังใจให้ยายท่งต่อไปเด้อจ้าเด้อพี่น้อง สวัสดีจ้า บ๊ายบายจ้า